มอเตอร์ไซค์
อ่า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาไปเที่ยวนะคะ ไปกันค่ะ ขี่รถไฟฟ้านะคะ นะคะ อะไรอะ เที่ยวสมสวนกัน เอ่อไปตาตกรถไหมนะ <laughs> หลานทรายนะคะ ลูกทรายละ หลานทรายนะคะ ทุกคนลูกเนี่ยค่ะ กำลังพากันออกไปที่สวนที่พากันไปชมบรรยากาศนะ เดี๋ยวตีพาไปชมบรรยากาศนะคะ นั่งรถไฟฟ้า อืมลูกชายก็มาแล้ว ไอเพลงเตี่ย เป็นปะ ไอเพลงปะ เนี่ย
ใส่แล้ว มาไหมไอ้เจ๊
ฮะบักลามันอย่างลูก เอางัวมาแล้วเตี่ย โอ้บักลาเลี้ยงอยู่สวนนี่เตี่ยไว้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 
บ๊ายบาย
<laughs> นะคะทุกคน
ไปเที่ยวกันนะ มานั่ง
ป่ะ งัวด้วย บรรยากาศอยู่บ้านก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะคะ อ่า อาชีพหลักก็คือทำไร่ทำนาทำรั้วทำสวนนะคะ ทุกคน
ทำอะไรอ่ะ
ก็จะมีบางส่วนนะคะก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไอ้แก๊บ
ทำอะไรอยู่
<laughs> ไอ้แก๊บกำลังเลี้ยงงัวนะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะก็อาชีพหลักก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะบรรยากาศอยู่บ้านก็เข้าที่ทุกคนเห็นเนาะบรรยากาศก็ถือว่ายังปลูกแบบเออ ยังใช้ชีวิตตามแบบธรรมชาติอาศัยธรรมชาติเป็นหลักนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่เนาะเพิ่นจะใช้แบบ พื้นที่ว่างนะ พื้นที่ว่างหรือว่าพื้นที่เพาะปลูกแบบว่างๆเนี่ยเพิ่นจะเป็นแบบคนจีนนะคะทุกคนเข้ามา เข้ามาเป็นเรียกว่าเข้ามา
ปลูก มันต้นปลูก
เอ่อมาปลูกทำการเกษตรใส่ อย่างเช่นปลูกมันสำปะหลัง หรือว่าจะเป็นต้นปลูกกล้วยอย่างเงี้ยคือไม่ให้พื้นที่อาจจะมีไม่มีพื้นที่ว่างเลยนะคะ
ต้นลำไยด้วย
แล้วก็ปลูกประเภทพืชการเกษตรเป็นประเภทอ่าลำไยอันเนี้ยแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ
แบบมะม่วงด้วยอ่ะ
เสา แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเศร้าอ่าเศร้าเศร้าระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้โหรถนะคะ กำลังมาเลย เดี๋ยวเรารอก่อน ให้เข้าไปก่อนนะ เอามันคือเบรกบอยู่หรอบอกละ นะคะเดี๋ยวให้ดูนะ
อุ้ยหน่อไม้
ไปกันต่อเลยนะคะ จ้ะนั่ง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบนเส้นทางที่จะไปไร่ไปนาไปสวนของตีนะคะ ทุกคน ก็จะพาทุกคนไปเรื่อยๆนะคะ
รถรถรถ
รถอันนี้น่าจะไม่มีมีบ้านคนอยู่ไหนอยู่ติ
หืม
นี่ค่ะอันนี้จะเป็นจะเป็นสะพานหรือว่าเพิ่นเรียกบ้านตีเพิ่นจะเรียกว่าขัวนะคะ ทุกคนขัว อย่างเงี้ยค่ะ มีรถมันหลังมาบักละ นะคะโอ้ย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 จับดีๆเด้อ
บ่มีทำงานแล้ว
จับดีๆเด้อ นะคะนี่จะเป็นสะพานนะคะหรือว่าขัวนะคะที่มีสีกัน อ่าอันจุดนี้นะคะ ก็จะเห็นจุดแบบนี้ค่ะ อ่าจากจากเพิ่นก็จะสร้างสร้างถนนนะคะ สร้างถนนมาถนนลาดยางมาถึงแค่จุดนั้นนะคะ ประมาณจุดนี้ไปก็จะเป็นถนนเพิ่นเรียกว่ารองบประมาณต่ออีกนะคะรองบประมาณต่ออีกถนนนี้ก็จะเป็นถนนดินแดงนะคะ ทุกคนอันนี้จะเป็นถนนดินแดง เนี่ย ก็ ทางไปนาตีก็จะ ครึ่งหนึ่งก็จะเป็น เรียกว่าทาง ลาดยางเนาะอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็น ถนน ดินแดงส่วนนี้ก็จะเป็นอ่าท่าเรือนะคะ ทางบ้านตีเพื่อนอาจจะเรียกว่าท่าบักนะคะท่าบักเป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะคะที่จะข้ามสู่ไปสู่ตัวเมืองเวียงจันทน์ได้นะคะ อีกฟากหนึ่งของอ่า ของที่นี่ก็จะเป็นจะมีถนนหนทางจะส่วนมากก็จะเป็นไร่นารั้วสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะ นี่ก็จะเป็นส่วนที่พ่อกับอ่าที่แม่ของตีมาเช่าไว้นะคะข้างๆข้างขวามืออันนี้ก็จะเป็นท่าบักนะคะทุกคน อ่า อันนี้จะเป็นท่าบัก
งานลงมาเลย
น้ำงื่มช่วงนี้ก็ขึ้นเยอะเหมือนกันนะอันนี้เป็นเรียกว่าน้ำงื่มนะคะ เพิ่นก็จะอาศัยอาชีพอ่าเพิ่นเรียกว่า
ขึ้นไปเลยครับ
ข้างบนเตะ
ขึ้นไปเลย
จะใส่
ลงลง
จะนี่ดิ ฮะจะใส่
เจ้าพูด จะใส่กันไหน จะจะตรงนี้ดีก็
ปึ๊บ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 จอดเบรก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 นี่บ่อยากอยู่เบรกนี้อยู่ดีก็ปิดเลยติ
ปิดเลย
ตู้ ตู้อัน ตู้ปิ้นนอนนี่ติ
อืม
นอนน้ำเหือหรือนอนนี่
นอน
ฮะ อันนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ทุกคนบรรยากาศในอ่าร่องแม่น้ำงืมนะคะ อันนี้จะเป็นแม่น้ำที่แบบเรียกว่าไหล จุด ไหลผ่านนะคะไหลผ่านหลายหมู่บ้านที่เรา อยู่นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ แต่ส่วนใหญ่เพื่อนก็จะใช้อาชีพการเกษตรหรือใช้อาศัยแม่น้ำงืมเนี่ยเป็นหลักใช้ จากดูดขึ้นมาแล้วก็ รดนะคะ ทุกคนรดน้ำ พืชการเกษตรนะคะ ทุกคนนะคะ บางคนก็อาศัยแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่าใส่เบ็ดใส่มองเงี้ยค่ะ มีเรือกีบเรือใบอย่างเงี้ยใส่เบ็ดใส่มองใส่จันใส่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ามีแบบเขาเรียกว่า หากินตามธรรมชาติล่ะค่ะ ทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะนี่ค่ะบรรยากาศนะคะช่วงนี้น้ำขึ้นนะคะ แต่ว่าสองสามวันนี้มาเพิ่นเพิ่งบอกว่าน้ำลดแล้วนะคะ ทุกคนก็เนื่องจากมันฝนตกเนาะฝนตกดูทางนี้ฝนดีมากเลยนะคะนี่ค่ะ บรรยากาศจะเห็น แบบนี้เลยค่ะ นี่คืออยู่บ้านตีนะคะพาพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านมาเลาะดูเลาะชมบรรยากาศอยู่บ้านนะคะ ก็จะเห็นแบบนี้เลยค่ะ อ่า โอ้โห เด็กๆก็นั่งงอยซะเนี่ยค่ะเห็นไหม นั่งงอยเลยนะคะ เนาะอ่าส่วนเรือนะคะส่วนเรือจุดนี้เพิ่นจะเอ่อเป็นเรือรับจ้างเนาะเป็นเรือเรียกว่าเรือข้ามนะคะหรือใช้เพิ่นเรียกว่า อ่าเป็นบักใหญ่เรือใหญ่นะคะ ใช้ข้ามประเภทรถใหญ่ได้ประเภทรถหนักประมาณไม่เกินน่าจะได้หลายตันอยู่นะ ตีว่านะคะ ก็ตอนนี้เพิ่นอยู่ฝั่งนู้นนะคะก็ไม่ใช่เพราะรับจ้างเฉพาะ รถใหญ่นะรถเล็กมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราเดี๋ยวตีจะพาไปดูนะคะ เดี๋ยวตีจะพาลงไปดูที่เรือนะคะทุกคนที่เรือที่เพื่อนนะข้ามมานะคะ จะพาข้ามไปเที่ยวชมด้วยพาเพื่อนข้ามมาเนาะ นะคะจะเป็นบักข้ามเป็นเรือข้ามนะคะ ก็ยังไซแบบนี้นะคะบางจุดแต่ส่วนใหญ่เนาะคนจะไปทางอ่าเพื่อนจะไปทางเป็นสะพานมากกว่าหรือว่าเป็นขัวข้ามอะค่ะ เนาะแต่ว่าถ้าไซทางนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางลัดนะคะ นี่ค่ะเรือนะคะ เรือที่เพื่อนทำมาหากินเนาะเรือที่เพื่อนอ่าใส่ เรียกว่าใส่เบ็ดใส่มองหาอยู่หากินเนี่ย นะคะ เป็นแม่น้ำที่ไหลลึกมากๆเลยนะคะ เห็นไหม น้ำกว้างนะ จะพามาดูเหล็กไหลนะคะทุกคน เคยเห็นเหล็กไหลไหม <laughs> จะพามาดูเหล็กไหลนะคะ เหล็กไหลกลางแม่น้ำนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ กำลังมาเลยนะคะ เหล็กไหลนะคะ ใครเคยเห็นเหล็กไหลบ้าง นะคะ กำลังมาเลยนะคะ ฝั่งนู้นค่ะ นะคะ อากาศเย็นมากเลยนะคะที่ริมน้ำแบบนี้ น้ำก็ค่อนข้างที่จะขุ่นเหมือนกันนะ จะเป็นเรือรับจ้างนะคะทุกคน นั่น โอ้
น่าจะมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะคะทุกคนเริ่มมาแล้วมาแล้วนะคะ นี่เป็นจะเป็น
ไปเอา
เห็นป่ะ
อืม ไกลๆแต่คือไกลๆ
อืม เอาคือดับแล้วบัดนี้
ไอ้ต้นนั้นนะ
เอาไอ้ต้นติตุ๊ปิ้นบ่อยู่ติ
ปิ้นบ่อยู่เฮือนอันนั้นไอ้ต้น มาเบิ่ง จาก เสื้อสีเหลือง เห็น ไปให้อย่างหุ่น
อืม
จักโมงสิมานี่ หารถมา ตำบ่ ตำบ่
ไอ้ต้นกับตู้ตู้หงติ เห็นปะ
อือ
ไอ้ต้นกับตู้หงติ
บ่
ต้นผู้เดียว
อืม
เอาละไอ้ต้อมนี่เห็น
ไอ้ต้อมบ่ฮู้ ไอ้ต้อมยังบ่ว่าง
เห็นปะ เดี๋ยวจะพาเขาไปนั่งเรือเล่นนะ ไปนะแม่บอก
ไป
ไป <laughs> ให้รถคนลงไปก่อนนะคะ ไปนั่งเรือเล่นค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปนั่งเรือเล่นนะคะ ฮึบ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  ไหนรีบรถเพื่อนลูก นั่งเรือเล่น นะคะจะพา ขี่เรือเล่นนะคะทุกคน <laughs> จะเป็นหลานชายนะคะ ลูกน้องชายแม่นะคะ ก็มารับจ้างขับเรือเนาะเรียกว่ารับจ้างขับเรือนะคะ ทุกคนนะคะโดยให้รถใหญ่เพิ่นขับ โอ้ยแดดฮ้อน ออกบ่ละบักละ ออกบ่ โอ้ถ้าไม่ออกต้องทำไง ดูคนขับดูคนขับ สุดยอดนะคะ <laughs> พานั่งเรือข้ามฟาก โอ้ พาขี่เรือเล่นค่ะทุกคน ส่วนทางทิศน้ำไหลลงไปนี่เพิ่นจะเรียกว่าทางบ้านตีเพิ่นจะยึดเอาทางน้ำไหลเนาะโดยที่การ น้ำไหลตกลงไปหาที่ต่ำอ่ะ อาจจะเป็นทางทิศใต้นะคะ ส่วนทางทิศเหนือจะเป็นทางน้ำไหลลงมานะคะ เพิ่นจะส่วนใหญ่เพิ่นจะตั้งบ้านเรือนเนาะเพิ่นจะตั้งบ้านเรือนนะคะ ริมแม่น้ำนะคะ ริมแม่น้ำโดยอาศัยแม่น้ำนี่เป็นหัวใจหลักเลยค่ะ โดยอาศัยแม่น้ำนี่เป็นหัวใจหลักในการทำการเกษตรนะคะ จะมีปลูกข้าวโพดนะคะ บ้านตีเพิ่นจะเรียกว่าหมากสาลี สาลีนี่ก็จะมีทั้งสาลีหวาน สาลีน้ำหวานนี่ก็จะมีหลายพันธุ์ พันธุ์น้ำผึ้ง พันธุ์อะไรหลายๆพันธุ์เพื่อนละเนาะ แล้วก็จะมีข้าวโพดขาวนะคะ ที่ใช้แบบกินนะคะทุกคน มีลูกเนี่ย แล้วก็จะมีข้าวโพดที่ใช้สำหรับ อ่าผลิตหัวอาหารสัตว์นะคะ หรือว่าข้าวโพดแขก ซึ่งเพิ่นก็มีการปลูกมากันแบบยาวนานหลายปีแล้วค่ะ สมัยตียังไม่ได้ไปไทยตีก็ได้ไปรับจ้างตัดนะคะ รับจ้างตัดข้าวโพดแก่ข้าวโพดนะคะทุกคน อ่านั่นแหละค่ะ และทีนี้วิวทิวทัศน์ธรรมชาตินะคะ การหาอยู่หากินเนาะ ตอนเช้าเช้านี่ช่วงเช้าๆเนี่ยเพิ่นส่วนใหญ่เพิ่นก็จะมาไหลเบ็ดไหลมองนะคะ ทุกคนใส่เบ็ดใส่มองยามเบ็ดยามมอง ตอนเช้านี่มายามนะคะ ส่วนตอนแลงนี่จะไปใส่นะคะ ทุกคนจะไปใส่เบ็ดใส่มอง ตอนแลงหรือว่ายามเย็นหรือว่ายามเย็นพระอาทิตย์ประมาณสักสี่โมงห้าโมงเนี่ยเพิ่นก็เริ่มพากันลงมาใส่เบ็ดใส่มอง ยิ่งช่วงน้ำไหล ยิ่งช่วงน้ำหลากหรือว่าช่วงน้ำขึ้นแบบนี้เนาะ เพิ่นก็จะเอาเบ็ดเอามองนี่มาใส่รัดเอาปลานะ ปลาธรรมชาตินะคะ ทุกคน ปลาธรรมชาตินี่บอกได้เลยว่า แซ่บมากนะคะ หรือว่า อร่อยแท้นะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะเนาะ เอามาแล้วเพิ่นก็จะมาแล่ตากแห้ง บางคนก็ทำปลาแดก ปลาไว้อย่างนี้ค่ะปลาก็จะมีหลายพันธุ์ปลาขาวปลาปลาขาวปลาโบปลากดปลากระเยงปลาอ่าปลาหลุดปลาหลาดปลาเข็งปลาคอปลาอะไรเยอะแยะมากมายปลาดุกปลาอะไรล่ะค่ะทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะปลาจากธรรมชาตินะคะถามว่าแซ่บบ่แซ่บนะคะ ทุกคนแซ่บนะคะ <laughs> นั่นแหละค่ะเนาะก็เพิ่นแบบเรียกว่าอ่ายึด อ่าการอาชีพแบบพอเพียงเป็นหลักนะคะ ทุกคนบางคนหามาได้เยอะก็ขายนะคะ ขายโลนึงเท่าไหร่โลนึงสามสิบพันโลนึงสามพันเนี่ยเก้าพันสามสิบพันสี่สิบพันกีบอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นปลาที่เพิ่นใส่จันตัวใหญ่ๆนะคะทุกคน
อะ
ตัวโอ้ยสามคนอุ้มนี่ก็มีนะคะ ทุกคนสามคนอุ้มนี่ก็มีตอนนี้ถึงอีกฟากหนึ่งของท่าเรือแล้วนะคะ รถก็กำลังจะลงนะคะทุกคนเนาะ มาดูบรรยากาศตอนรถลงเรือกันก่อนนะคะนี่แหละค่ะชีวิตนะคะชีวิตการใช้ชีวิตอยู่ที่ นี่นะคะ ทุกคนอ่าเพื่อนก็จะมี ถ้าถ้าพูดถึงทางเข้าบ้านน่ะเข้าได้หลายทางนะคะอ่าสองทางที่จะเป็นการขับเรือนะคะ สองทางนี้จะเข้าด้วยอ่าข้ามเรือข้ามน้ำนะคะเพราะว่าเป็นบ้านตีจะเป็นบ้านอ่าตั้งริมแม่น้ำนะคะ สามารถเข้าได้สองสามทางสามทางสี่ทางนั่นแหละค่ะทุกคนเนาะทางหนึ่งก็จะไม่ได้มาทางน้ำนะคะ ส่วนมาทางน้ำก็จะเรียกว่าทางลัดนะคะ ทุกคนถ้าส่วนใหญ่เนาะคะเพื่อนเรื่องถนนหนทางเพื่อก็ยังยึดอ่ายังเป็นถนนหนทางที่เรียกว่าธรรมชาตินะคะ ทุกคนธรรมชาติเป็นถนนหนทางที่กำลัง รอการพัฒนาเนาะที่ธรรมชาติคืนมาเมื่อไหร่ก็พัฒนาเมื่อนั้นนะคะนั่นแหละค่ะก็ค่อยๆพัฒนาไปเนาะตามกำลังทรัพย์ตามกำลังทุนกำลังงบประมาณนะคะ แล้วก็ตามการที่เพื่อนได้วางแผนไว้นั่นนะเนาะอันนั้นก็เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ของเพื่อนนะคะ ก็ตีเองก็เป็นประชาชนคนธรรมดาก็ไม่สามารถเข้าไปก้าวก่ายได้ได้นะคะ ทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะอันนี้
ค่าข้ามเท่าไหร่น่ะน้อย
เรื่องแบบนี้เพื่อนก็ขึ้นกับเรียกว่า
สามสิบพัน
งบประมาณหรือว่าแผนการการพัฒนาของเพื่อนของแต่ละหมู่บ้านนะคะของแต่ละหมู่บ้าน ซึ่งหมู่บ้านตีนะคะ อันนี้ทางภาคอันนี้เพื่อนจะเรียกว่าทางทิศเหนือนะคะทุกคนที่ตีถ่ายภาพไปนี่คือทางทิศเหนือนะคะ
ไอ้เนอบ่ฮ้อนดิลูก พอตี้มึงสิได้กินง่ายมันสิบูดก่อนบ่เนี่ย
เป็นทางทิศเหนือ ทิศเหนือจะอยู่เหนืออ่าทางน้ำนะคะทุกคนเนาะฝนตกทางเหนือน้ำท่วมทางใต้นะคะ เคยได้ยินไหมนั่นแหละค่ะเนาะก็ถ้าพูดถึงว่า บ้านที่ตีอยู่นะคะ เป็นหมู่บ้านที่ยึดถือศาสนาพุทธนะคะ แต่ภายในหมู่บ้านอ่ะมันอาจจะมีการนับถือแบบอ่า
ได้มือละแจ็คแสนนี่
เรียกว่าตามความเชื่อนะคะ
ได้มือละแจ็คแสน
ทุกคน
อืมล้านปลายก็ดีแล้วนะ
ตามความเชื่อก็เรียกว่าเชื่อแบบเออแบบเรียกว่ายังไงแต่
เดือนละสามล้านปลายเดือนละสามสิบล้านโอ้
เรียกว่า เรื่อง เรื่องราวอ่าเขาเรียกว่าเรื่องราวแบบไหนความเชื่อของส่วนบุคคลของแต่ละคนนะคะทุกคนเนาะแถวบ้านตีนะคะพูดตามตรงเนาะ
อืม แล้วช่วงช่วงหน้าเทศกาลจังซี่ดิ แบบปีใหม่บ่จังซี่
จะมีเจ้าอ่าเจ้าบ้านเจ้าเรือนถ้าบ้านแบบแบบอ่าแบบอยู่ไทยเพื่อนอาจจะว่าเป็นเจ้าที่
อ๋อมื้อนึงอ่ะ ห้ามื้อ สุดยอด
อ่าเป็นเจ้าที่อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนเนาะ เรียกว่าแถวบ้านตีแทบจะเอาผัวผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงก็จะเป็นผัวผู้หญิงเป็นผู้ชายก็จะเป็นเมียผู้หญิงอย่างเงี้ย
แม่ไปไหนไม่นั่งออนละคือเอาไปมา
มันจะมีเรียกว่าการนับถือเข้ามาเข้ามาใน
พากันนอนอยู่นี่สิ
พื้นที่นะคะทุกคนในหมู่บ้าน
ฮะพากันนอนอยู่นี่นอนนี่แหละ
แต่ละปีนะคะเพื่อนจะมีการเต้นแบบเรียกว่า
กูพ่อว่า
เต้นสังขาร
เอ้ยเนี่ยไปเฮือนก็เอาคือว่าคือบ่มีใครอยู่
อ่าเคาะไม้ไผ่นะทุกคนเคยได้เห็นไหมที่เพื่อนใช้
นี่ไงอยู่กันละนะ
ไม้ไผ่ตบกันอะ
พากันอยู่ที่เบิดแล้ว
นั่นแหละค่ะเพื่อนอาจ
เงียบดีแล้วก็บรรยากาศก็ดีพร้อม
ที่เราก็หรือว่าจะมีการฟ้อนเง้าอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะเลี้ยงหอนะคะ ทุกคนเลี้ยงหอหรือว่าเพื่อนเรียกอ่าทางทางบ้านทางไทยเพื่อนอาจจะเรียกว่าเลี้ยงตะปูอย่างเงี้ยอ่าทางนี้เพื่อนอาจจะว่าเลี้ยงหอหอก็คืออ่า เจ้าเจ้าที่หรือว่า เรียกว่าอะไรนะตีเองก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะใครรู้คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะเนาะแบบเขาเรียกว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางเจ้าถิ่น นะคะที่ปกปักรักษา อ่าหมู่บ้านอยู่จุดนั้นอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะแต่ละปีนะคะเพื่อนจะใช้ อ่าเพื่อนจะใช้ เขาเรียกว่าฝ้ายมงคลเส้นใหญ่มานะคะทุกคนฝ้ายไม่ใช่ฝ้ายเล็กๆนะ เส้นเหมือนสังโก้งเลยนะคะทุกคนฝ้ายมงคลเพื่อนจะเอาอ้อมบ้านนะหมู่บ้านตีมีเจ็ดร้อยกว่าหลังคาเรือนเพื่อนจะอ้อมหมู่บ้านเลยนะ นะคะทุกคนแล้วก็อ่าควันนะคะควันหญ้าหญ้าคาหญ้าแฝกนะคะทุกคนควันเปียเป็นเปียเป็นเปียเป็นเปียไปอะ ยาวอ้อมบ้านเลยค่ะทุกคนเนาะปีแต่ละปีแต่ละปีนะเพื่อนจะมีการทำเรียกว่า ขวัญบ้านแปลงบ้านแปลงแปลงบ้านแปลงเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนะคะเป็นประเพณีนะคะเป็นประเพณีเดี๋ยวถ้าตีได้อยู่ถึงจุดนั้นนะคะทุกคนถ้าตีได้อยู่ถึงจุดนั้นตีจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูนะถ้าตีไม่ได้กลับก่อนนะคะทุกคนนะคะมาคราวนี้ก็ถือว่ามายาวเติบนะคะมายาวเติบถ้ามีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนหลายคนถามตีมาว่า อ่าช่วยถ่ายภาพน้องใจหน่อยนะคะอ่าถ่ายภาพพี่น้องหน่อยอะไรอย่างเงี้ยน้องใจนะคะ บอกตามตรงพี่น้องของตีนะคะ สี่คนห้าคนนะคะคนตีคือคนที่ห้าสี่คนไปเกาหลีหมดนะคะทุกคนน้องใจก็ไม่รอดนะคะน้องใจก็ไปทำงานที่เกาหลีได้ เดือนสองเดือนกว่าแล้วนะคะ ต้องแสดงความเสียใจกับพี่พี่ เอฟ ซี ด้วยนะคะพอดีน้องใจทำงานที่เกาหลีแล้วนะคะตีก็เลยไม่ได้อัปเดต ภาพหรือ บรรยากาศที่ได้มาบ้าน กับพี่กับน้องให้พี่พี่ตีทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะคะเพราะว่าน้องของตีแต่ละคนนะคะครอบครัวเหลือแค่ตีคนเดียวที่ยังไม่ได้ไปเกาหลีนะคะเออกับพี่สาวอีกคนหนึ่งนะคะเออกับน้องสาวอีกคนหนึ่งนะคะ อ่าที่ยังไม่ได้ไปเกาหลีนะคะ ทุกคนยังสองคนที่เหลือไปหมดแล้วนะคะ ทุกคนน้องทรายน้องสาวสองคนนะคะ น้องใจนะคะ แล้วก็น้องทรายน้องสาวไปกันหมดแล้วนะคะ ทุกคนไปทำงานที่เกาหลีกันหมดนะคะขอแสดงความเสียใจกับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แต่โทรศัพท์หาน้องใจน้องใจบอกฝากความคิดถึงพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ วันไหนมีโอกาสนะคะ มีโอกาสกลับมาแล้วจะถ่ายภาพบรรยากาศของน้องใจให้ดูนะคะพี่พี
บักดำมันอาบน้ำเลย
เอฟซีทุกท่านนะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะ
มันฮ้อน มันก็อาบน้ำ
ผิดพลาดประการใดทีเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงอีกฟากฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ดำน้อยอาบน้ำ ไปบ้านเดียวสองคันเลยทีนี้ ไอ้เนอร์ลูกแม่ลูก ไอ้เนอร์ลูกแม่ลูก ลูกแม่มาใส่เกิบแล้ว กลับบ้านนะ ด้วย ตกใจ ไปเฮาอะลง <laughs> หาตัวปิ้นละกลับฮะ อย่าเป้าบักละ มันขึ้นบ่ล่ะ <laughs>